ของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเรื่อยๆ แต่ไม่ถึงกับขั้นต้องติดขัด เรื่องของการงาน อย่าเพิ่งท้อแท้ แม้ว่าจะเจออุปสรรคมาก เพราะอีกไม่นานความสำเร็จของคุณก็จะมาถึงแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์รักไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ทางที่ดีควรหาโอกาสใกล้ชิดกับคนรัก ก่อนที่รักจะจืดจางไปมากกว่านี้ ส่วนคนโสดยังต้องรอต่อไปสักพัก เพราะความรักยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน หากจะมีการลงทุนทำธุรกิจหรือทำอาชีพเสริมในช่วงนี้ ก็จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจิกเข้ามามาก ทำให้คุณกังวลใจ แต่ไม่ถึงกับขั้นที่มีปัญหาใหญ่โตอะไร เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าความรักจะจืดจาง แต่ก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ดี ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พูดคุยและทำความรู้จักกับใครบางคนแบบผิวเผิน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ยังไม่ควรลงทุนหนักๆ เพราะคุณจะไม่ได้กำไรอย่างที่คาดหวังไว้ เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะเหน็ดเหนื่อยและหนักใจมากพอสมควร ควรหาโอกาสทำบุญบริจาคโลงศพบ้างเพื่อแก้เคล็ด เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้เสน่ห์ของคุณจะแรง ทำให้มีคนเข้ามารักมาชอบ ทั้งๆที่คนมีคุณรักอยู่แล้ว ส่วนคนโสดก็มีคนดีเข้ามารัก แต่คุณกลับเฉยๆ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินยิ่งขยันก็ยิ่งได้ มีโอกาสได้ลาภจากความพยายามมากเป็นพิเศษ เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานดี หากอยากจะทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำ เพราะโอกาสจะประสบความสำเร็จสมหวังมีมาก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่มีเกณฑ์จะเถียงกันบ้าง เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่แตกต่างกันจากคุณมากในหลายๆด้าน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินต้องเหน็ดเหนื่อยและต้องเสียเหงื่อมาก่อนถึงจะได้เงิน เรื่องของการงานช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เพราะมีโอกาสจะได้ขยับขยายหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีเวลาจิตอาจจะว่างเผลอเรอไปคิดถึงเรื่องของคนอื่นบ้าง ส่วนคนโสด ความรักจะค่อยๆก่อตัวไปทีละนิด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงิน ถ้าคิดจะหยิบเงินออกจากกระเป๋าแต่ละครั้งก็ต้องระวัง เพราะดวงมีโอกาสจะโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องการเงินได้ เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างมากแบบชนิดที่คุณไม่เคยเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน เพราะจะมีงานโหมกระหน่ำเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมาก เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยังคงมั่นคงเหมือนวันที่ผ่านมา ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจ แต่ยังต้องใช้เวลาสานสัมพันธ์สักพัก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีเงินเข้ามามากจากความพยายามของคุณ เรื่องของการงาน หากคุณกำลังกังวลใจในเรื่องงาน ขอให้คุณสบายใจได้เลย เพราะช่วงนี้ความสำเร็จรอคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคงมั่นคงแข็งแรงมาก ไม่มีใครเข้ามาแทรกได้ ส่วนคนโสด ความรักครั้งก่อนทำให้คุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครในตอนนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ